วันนี้แพนอยากจะมาขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลผิวสวยดูมีออร่ากับ Gluta Berry Swiss ตัวนี้ค่ะ ขอบคุณกระแสตอบรับนะคะ เป็นอย่างดีรวมถึง feedback จากเพื่อนๆในวงการที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ และก็พอใจกับผลิตภัณฑ์และก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นค่ะโอ้ต้องบอกว่ารู้สึกหายเหนื่อยจริงๆ เพราะว่าแพนจริงจังแล้วก็ตั้งใจกับการทำงานกับ Gluta Berry Swiss ตัวนี้มากๆค่ะ แพนดูแลเองทั้งหมดทุกขั้นตอนนะคะ เลือกสรรทั้งวัตถุดิบนะคะ ความเหมาะสมกับทุกสภาพผิวของคนไทยค่ะ จึงทำให้แพนมั่นใจแล้วก็กล้าการันตีเลยนะคะว่า Gluta Berry Swiss คือกลูต้าที่ดีที่สุดที่เคยมีมาค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจผลิตภัณฑ์สำหรับการดูแลผิวสวยตัวนี้นะคะ อย่าลืม Gluta Berry Swiss ค่ะ สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศแล้วในวันนี้ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่ถามกันมานะคะ เรื่องการเป็นตัวแทนจำหน่าย วันนี้แพนอยากจะเชิญชวนทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่น่ารักทุกๆคนนะคะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบผลิตภัณฑ์ Gluta Berry Swiss วิตามินผิวสวยนะคะ ที่เห็นผลและก็ปลอดภัยที่สุดค่ะ พร้อมรับสิทธิพิเศษนะคะ รวมทั้งโปรโมชั่นต่างๆ เยอะแยะมากมายค่ะ สามารถดูข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมการเป็นตัวแทนหรือข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กลูต้าเบอร์รี่สวิส ดอท คอม ค่ะ อย่าลืมนะคะ Gluta Berry Swiss กลูต้าที่ดีที่สุด วิตามินผิวสวยของแพนเองค่ะ